เดือนเมษายนเป็นเดือนร้อนนะครับ แต่บางลัคนาเนี่ยนะหวานชื่นใจเลยนะครับ แต่บางลัคนาก็ต้องระมัดระวังภัยกันด้วย จะมีลัคนาใดบ้างนะครับที่ได้รับข้อดี อิทธิพลดีและจะมีลัคนาใดบ้างนะครับ ที่ต้องระมัดระวังรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะครับ เดือนเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่น่ายินดีนะในหลายๆเรื่องนะครับ จะมีข่าวดีจะมีเรื่องดีๆนะครับ ย้อนมาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ เรื่องอะไรได้บ้างล่ะ ที่เราอยากจะได้กันมากที่สุดนะครับ พูดถึงเรื่องการเงินก่อนเลยนะ ในช่วงจังหวะของ เดือนเมษายนนี่นะครับ จะหยิบจะจับจะทำอะไรนะครับ มักจะประสบความสำเร็จไปในแง่ที่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการใครจะทำการค้าใครจะทำธุรกิจนะครับ ใครทำการค้าขายแต่งสิ่งต่างๆนานาเนี่ยนะ ก็มักจะได้ผลประโยชน์นะครับ ได้กำไรนะครับ กลับมาเป็นกอบเป็นกำนะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เขาเรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ ลักษณะแบบนั้นเลยนะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะครับ ได้รับทรัพย์นะครับ ได้รับเงินก้อนโตนะ กลับเข้ามานะครับ ในเดือนชะตานี้ด้วยนะครับ รวมถึงว่าถ้าบางสถานที่เนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมนะ จับฉลากอะไรนะครับ ชาวกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีเกณฑ์นะ ได้รับรางวัลนะครับ ดีๆนะ ได้รับทรัพย์นะครับ กลับเข้ามาสมหวังสมใจนะครับ ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะ ซึ่งไปปลายเดือนเนี่ยนะ ดาวพระพฤหัสก็จะทำการย้ายเรือนนะครับ จะมีดีมีร้ายอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของพระพฤหัสกันต่อนะ ในคลิปต่อไปนะครับนี่พอมาดูนะครับ เรื่องทรัพย์เรื่องการเงินนะครับ ก็ต้องมาดูเรื่องโชคด้วยไงนะว่าเงินจากการทำงานเนี่ยมันมันมาเต็มที่แล้วนะทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกไหมมาดูเงินจากเรื่องของโชคลาภนะครับ ความโชคดีความสำเร็จต่างๆนะครับ เงินจากบุญที่ทำเนี่ยนะ เดือนเมษายนนี้นะครับ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีเข้ามานะครับตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ เงินจากทรัพย์เงินจากโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่มีบุญดีนะ เติมบุญเติมกุศลมาดีนะครับ เงินที่มันจะได้มันก็จะใหญ่ตามนั้นน่ะนะครับ เพราะอย่าลืมว่า ทุกๆคนนะครับ ทุกๆลัคนาราศีในเวลาเดียวกันนะที่เรากำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ยนะทุกมีหลายๆคนนะที่เกิดมาช่วงจังหวะเวลาเดียวกันเลยนะ แต่ว่าได้ดีคนละอย่างนะครับอ่านึ่งนี้ไอ้ตัวที่ได้ดีคนละอย่างได้ดีมากหรือว่าได้ดีน้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่บุญกุศลนั่นแหละนะของเก่าที่ทำติดกันมานะครับมาว่าทำมาเยอะมันก็ได้เยอะนะทำมาน้อยมันก็ได้น้อยนะครับ ตามกำลังในส่วนส่วนนั้นไปนะครับ แต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วนะถือว่าชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์รับโชคก้อนโตนะอ่าสำหรับเดือนเมษายนนี้นะทั้งปลายเดือนนะทั้งต้นเดือนนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับมาอยู่ที่ใครจะมาช่วงไหนนั่นเอง ทีนี้นะเงินดีแล้วนะมาลุ้นกันต่อนะว่างานเราดีด้วยไหมนะครับ งานต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าทำอะไรจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่จะต้องเดินทางไปพบปะลูกค้านะแดนไกลอย่างเงี้ยนะครับอาจจะพบปะลูกค้าใกล้ไกลอะไรก็ตามแต่นะครับก็มักจะเจอคนดีนะเจอคนที่เปิดโอกาสนะครับให้กับเราเข้าไปคุยเปิดโอกาสให้กับเราเข้าไปเจรจานะครับเพราะนั้นกลุ่มเซลล์เนี่ยนะเหมาะอย่างยิ่งเลยนะในสำหรับเดือนเมษายนเนี่ยนะครับลุยงานต่อสู้งานต่อถึงแม้จะเป็นเดือนร้อนนะครับแต่ว่าความสำเร็จนั้นมากองอยู่ตรงหน้าไงนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเจอลูกค้าใหม่ๆนะแต่ลูกค้าใหม่ๆอาจจะแบบไม่ไม่สบอารมณ์เราบ้างนะครับแต่เราก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆนะครับให้กลับมาเป็นลูกค้าที่ดีนะครับให้กับองค์กรเราให้เป็น ตัวเรานะครับสะสมเป็นลูกค้าเยอะๆหลายๆคนนี้นะก็นำนำพาความสำเร็จนำความเจริญนั้นกลับมาให้นะครับเป็นอย่างดีเลยนะใครที่จะไป เสนองานนะเมื่อกี้เซลล์นะ พอนี้มาไปเสนองานนะครับ เป็นสมมติมีงานเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปเราไปเสนองานไปของานใครเขาทำนะครับเดือนเดือนนี้นะก็จะได้งานนะสมหวังสมใจจะเสนอราคานะจะไปเสนองานออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็เห็นแล้วมันสวยถูกใจนะโอเคเลยนะลุยสามารถทำได้นะเราได้งานต่างๆนะครับเป็นงานที่เป็นงานของเราเป็นโปรเจกต์ของเรานะครับรับรองเลยนะได้เป็นอย่างดีเลยนะมีลูกค้าเข้ามาเต็มๆนะครับรวมถึงว่าถ้าใคร อยากจะเปลี่ยนสายงานนะเดือนเดือนนี้นะอยากจะเปลี่ยนสายงาน ไปสมัครงานดีไหมนะครับโอกาสดีเข้ามาแล้วนะครับ งานต่างๆนะครับ สามารถที่จะไปสมัครนะสมัครสมัครสอบก่อนสมัครสอบสำหรับนิสิตนักศึกษานะก็จะสอบผ่านนะครับก็จะสอบสำเร็จได้คะแนนดีสมหวังสมใจนะครับได้คะแนนสูงกว่าที่เคยผ่านมานะบางคนสอบมาแล้วหลายๆรอบนะรอบนี้ผ่านนะเราได้คะแนนสูงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไงนะไม่ว่าจะเป็นการสอบนะภาษาอังกฤษสอบ ช่วงตามช่วงจังหวะอะไรของแต่ละบุคคลก็ตามแต่นะครับก็ถือว่าดีทั้งสิ้นนะครับงานนะจะไปสมัครงานจะไปสัมภาษณ์งานนะอยู่ดีมันจะเกิดเหตุการณ์ว่าอืมข้อบกพร่องของเราบางประการนะเขาก็ปัดทิ้งไปนะครับกลายเป็นว่าได้รับเลือกนะได้รับงานแหละเขารับเราก่อนที่จะเขาจะคุยเราด้วยซ้ำนะเหมือนประมาณว่าเขาขาดอ่ะเขาองค์กรเขาขาดนะอ่าแล้วพอเราเข้าไปมันเป็นไปตรงจุดเขาพอดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะพูดผิดนะจะพูดพลาดจะสัมภาษณ์พลาดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอ่าก็มักจะอ่าเหมือนเอื้อประโยชน์กันไปนะปล่อยผ่านไปนะอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับก็จะสามารถสมัครงานผ่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รองานอยู่อยากจะเปลี่ยนสายงานนะเดือนเดือนนี้ทำได้เลยนะครับแต่ถ้าใครมีการงานนะครับที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงดีอยู่แล้วเนี่ยนะเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการประชุมนะครับประชุมเข้ามา ในการไปสอนคนอื่นเขาก็ได้นะครับทั้งประชุมทั้งสอนคนอื่นทั้งเสนองานต้องติดต่องานกับต่างชาติต่างประเทศอันนี้ไม่ต้องบ่นเหนื่อยนะ เราลุยเต็มที่เลยนะเราสามารถทำได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงว่าถ้าใครเป็นหน่วยงานที่จะต้องมีการถูกตรวจสอบนะการตรวจสอบหลายๆอย่างรับรองได้ว่าผ่านฉลุยนะครับมีเรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีทั้งการงานนะการเงินนะครับรวมถึงในเรื่องของโชคลาภนะครับความสำเร็จนั้นย้อนกลับเข้ามาให้กับตัวเราด้วยนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพนะถ้าคนที่มีความเจ็บป่วยอยู่เดือนเดือนนี้อาจจะมีเหตุไม่ค่อยดีหน่อยนะครับเช่นว่าจะต้องเข้าไปตรวจร่างกายต้องไปพบแพทย์ซ้ำนะต้องไปหาหมอซ้ำนี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะเพราะในเรื่องของสุขภาพนะครับอาจจะต้องเป็นห่วงนิดหนึ่งนะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวนะก็อย่า ขาดนะครับอย่าขาดวินัยอย่าขาดยานะไม่งั้นเดี๋ยวโรคมันจะกลับมากำเริบนะครับเรื่องของสุขภาพทายน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้น่ากลัวมากนะเพราะอย่างไรเสียเนี่ยนะครับก็จะมีองศาดาวมุมดาวต่างๆนะครับโคจรนะมาคุ้มดวงคุ้มชะตาให้ปลอดภัยอยู่ดีนะครับเดือนเดือนนี้นะครับถ้าไปขอไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็ขอพรเรื่องของสุขภาพนะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่างๆนานานะครับที่จะเกิดขึ้นนะก็จะหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นไงเพราะเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจอแพทย์นะพบแพทย์ที่ถูกทางเชี่ยวชาญทางนะกับโรคที่เราเป็นนะสำหรับคนป่วยนะก็จะสามารถค่อยๆฟื้นค่อยๆรักษานะทำให้ร่างกายนั้นหวนคืนกลับมาแข็งแรงนะครับได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะในเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุต่างๆนะครับเดือนนี้ไม่ค่อยเด่นนะไม่ค่อยเห็นว่าจะมามีผลกระทบกับในเดือนชะตาสักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเดือนเดือนนี้นะเวลาไปไหนมาไหนถ้ามีคนไปด้วยนะครับก็จะช่วยกันดูทางช่วยกัน เจอแต่เรื่องดีๆนะครับคอยป้องกันคอยบอกคอยเตือนนะเวลาจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าบอกได้ทันท่วงทีนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะพอเขามาคอยบอกมาเพื่อนร่วมทางคอยบอกเนี่ยพอมาดูเรื่องรักเลยนะเรื่องรักนะครับ ใครที่เคยทะเลาะกันไปนะครับเดือนเดือนนี้นะกลับมาง้องอนขอคืนดีกันนะครับกลายเป็นว่าเติมเต็มชีวิตเลยนะเหมือนเขาก็ขาดอะไรไปบางอย่างเราก็ขาดอะไรไปบางอย่างนะครับความรักจึงเป็นเดือนของการหวนกลับมาคบหากันใหม่นะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับคนโสดก็มีเกณฑ์นะครับพบเจอเจอกันโดยบังเอิญนะเพราะฉะนั้นความรักของคนที่มีครอบครัวและของคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยครับก็ถือว่าดีด้วยนะความรักดีในทุกรูปแบบในทุกกรณีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขความสมหวังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับถ้าจะทุกข์ใจเนี่ยก็ทุกข์ใจประมาณว่า เหมือนมีบุตรหลานมีลูกหลานนะแอบซนแอบดื้อนะมีเคราะห์มีอะไรเงี้ยเป็นเป็นเคราะห์ของคนอื่นเขาใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยถือว่ามีความสุขดีนะเจริญดีมีโชคมีเงินมีทองตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกป้องคุ้มครองทุกๆลัคนาราศีให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญความสำเร็จปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงตลอดเดือนเมษายนและตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยครับ